นักเรียนวันนี้ครูจะแนะนำเพื่อนใหม่ของเรานะคะ หนูแนะนำตัวกับเพื่อนๆสิลูก
สวัสดีทุกคน เราชื่อลิลลี่นะ เพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพ มีเมนูเท่านี้เหรอคะครู
มีเท่านี้จ้ะ นี่เป็นเมนูโปรดของทุกคนเลยนะ
วันนี้ราดหน้าอร่อยเนาะ
ใช่
อืมแต่เสียดายชวนลิลลี่มานั่งด้วยลิลลี่ก็ไม่มานั่ง เออพอจะเห็นลิลลี่บ้างปะ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยสมควรสมศักดิ์นั่นไงลิลลี่ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเขาอะยังปรับตัวไม่ได้ เพราะว่าแม่เรากับแม่เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เขาเหมือนจะให้เราฝากดูลิลลี่ด้วยมั้ง เพราะว่าลิลลี่เป็นคนกินยาก
งั้นเราไปชวนเขาคุยกันไหม
อืมเป็นความที่ดีงั้นไปหาลิลลี่กันเลยไป
ไป
อ้าวลิลลี่มานั่งอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยพวกเราสามคนตามหาเธอให้วุ่นเลยนะ ไม่เป็นไร แม่เรากับแม่เธอเนี่ยเป็นเพื่อนกัน มีอะไรบอกเราได้นะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะกับข้าวอร่อยปะแต่ว่ากับข้าวบ้านเรากับกรุงเทพอะมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่รับรองนะแบบเด็ดทุกเมนูจริงปะ
ใช่เรา confirm
ใช่เรา confirm
แน่นอน
แต่เราเป็นคนกินยากนะ เราไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารที่เราไม่เคยกินอะแต่ว่าวันนี้อาหารที่โรงอาหารอร่อยมาก เรากินหมดชามเลยนะ
งั้นเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราชวนลิลลี่ไปฐานทัพลับของพวกเรากันไหม ไปไหมไปไหม สนุกนะ
เอาดิสนุกนะลิลลี่ เราจะทำให้เธอลืมรสชาติในกรุงไปเลย
อ้าวลิลลี่ พร้อมยัง พร้อมยังลิลลี่ ไปลิลลี่ไปขึ้นรถกัน ลิลลี่เธอต้องลองจริงๆนะ มันอร่อยจริง
อืมเดี๋ยวคิดดูก่อนนะ
ๆ โอเค
ไปไปพวกเราไปตกปลากัน ส่วนพวกผู้หญิงก็ก่อไฟรอกันนะ ไป
อร่อยอ่ะ ในเมื่อเรามีเพื่อนใหม่ในกลุ่มเนี่ย เราก็จะต้องให้เพื่อนใหม่ของเราเปิดก่อน อ่ะ ลิลลี่
อืม ลองดู
อ่ะลิลลี่
จะลองแล้วนะ
โอเค
อร่อย
เย้
วันนี้มาขายปลาสลิดนะคะ จากดอนกำยาเลยค่ะ นี่นะคะ